สวัสดีครับพบที่ห้อง TDEDCLUB คือชื่อเคอร์นิชภาพทางรายการวิเคราะห์บอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษคู่ระหว่างวูล์ฟแฮมป์ตันจะเปิดบ้านต้อนรับการเยือนของทีมนอตติงแฮมฟอเรสต์และคู่นี้เปิดมาที่ทีมเยือนอย่างนอตติงแฮมฟอเรสต์เป็นฝ่ายต่อราคามาที่ปปรบสิบจะลงสนามกันที่เวลาตีสามตรงของค่ำคืนนี้ทัศนะในเกมนี้วูฟนายใหญ่วิกเตอร์เปเรราเกมนี้จะไม่มีมาเทอุสคุนยากองหน้าที่ติดโทษแบนรวมถึงโตติโกเมสที่มาบาดเจ็บจากเกมล่าสุดโดยเกมนี้จะส่งซานติอาโกบูเอโนลงคุมแผงหลังในเกมนี้โดยที่แดนกลางเป็นซาโกเมสกับอันเดคิสตาเดปั้นเกมคู่กับวางฮีชานกับกอนซาโลคูเอนเดสสร้างสรรค์เกมสนับสนุนหน้าเป้าอย่างยอร์เกนสตาร์ทราเชนฟอเรสต์นายใหญ่นูโนเอสเปริโตซานโตเช็คสภาพกันแล้วยังมีตัวแบนนัดนี้หนึ่งรายกับตัวเจ็บค้างเบาๆสองรายบางตำแหน่งมีปรับเปลี่ยนไปบ้างอยู่หลักๆก็ยังพร้อมใช้งานดีผู้รักษาประตูเฝ้าเสามาร์เซลกองหลังเองนิโคล่ามิเลนโควิดยืนเซนเตอร์มาคู่กับมิเลนโลเกมลุกก็ยังมาครบทั้งแอนโทนีอิรังกามอร์แกนกิฟไว้คัลลัมอัสสันโอดอยกับหน้าเป้าลงยิงมีคิสวูดเจ้าถิ่นวูฟฟอร์มมาดีเลยเอาชนะมาแล้วสองเกมติดแถมยังได้เล่นในบ้านอีกแม้ว่าจะแพ้มาในเกมลีกส่วนที่ทีมเยือนฟอเรสต์เองก็ฟอร์มบูทจัดช่วงนี้แม้ว่าจะเอาชนะทัพหมาป่ามาได้ในเกมลีกแต่เกมนี้เชื่อว่ายังเป็นรองอยู่จากสถิติเจอกันมานั้นส่วนใหญ่ออกหน้าเสมอกันบ่อยมากๆราคาบอลเปิดมาให้ทีมเยือนต่อปปมองแล้วก็ไม่ได้แพงอะไรมากเชื่อว่าทีมเยือนจะบุกเอาชนะได้ในเกมนี้เกมนี้เทใจไปบอลต่อเกมนี้เห็นคนเลือกเชียร์นอตติงแฮมฟอเรสต์เหมาะสมกว่าครับเอาละครับขอให้บอลทุกคนชอบก็จัดขัดก็สวนใครที่ไม่มีที่ลงทุนทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนะครับและอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งติดตามในช่อง TDEDCLUB ของเราด้วยเพื่อไม่ให้พลาดคลิปต่อๆไปของพวกเราสำหรับวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ